สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่1094 มีชื่อตอนว่าเทพนักรบแห่งวิทยาศาสตร์และการป้องกันเซนต์เจกเซียแซเทิร์น โดยที่เริ่มต้นเนื้อหามาแล้วก็จะได้เห็นนะว่าในปัจจุบันเหล่าแปซิฟิต้าทุกตัวนั้นอยู่ในการควบคุมของแอตลาสเรียบร้อยแล้วและหลังจากนั้นพวกมันนั้นก็ได้เข้าโจมตีเหล่าทหารเรือตามคำสั่งแอตลาส ส่วนทางด้านบอนนี่ในตอนนี้ก็จะได้เห็นว่าเธอเนี่ยได้ใช้ความสามารถพลังแบบใหม่ซึ่งมันเป็นพลังประสบการณ์ใกล้กับความตายโดยการยิงปืนใส่เหล่าทหารเรือแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเห็นภาพหลอนเกี่ยวกับการตายของพวกเขา แต่ว่าหลังจากนั้นบอนนี่ก็ต้องเจอเข้ากับศัตรูใหม่ซึ่งนั่นคือเหล่าพลเรือโททั้งสองคนซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพลเรือโทคนแรกนี่คือผู้ชายที่มีคางใหญ่ส่วนอีกหนึ่งคนนั่นคือหญิงชราที่มีชื่อว่าบูการ์ดเธอคือผู้ใช้พลังผลปีศาจผลโดนิโรลิที่มาทำให้เธอนั้นมีความสามารถในการขี่แล้วก็ทำให้เธอนั้นสามารถควบคุมสิ่งที่เธอนั้นกำลังขี่ได้เหมือนกัน และสิ่งที่เธอนั้นกำลังขี่อยู่ในตอนนั้นนั่นคือแปซิฟิต้าที่อยู่ต่อหน้าบอนนี่และด้วยความแข็งแกร่งของมันก็เลยทำให้บอนนี่เนี่ยไม่สามารถต่อสู้แล้วก็ขัดขืนได้เลยสักนิด แต่ว่าก็ยังโชคดีที่ซันจิเขานั้นปรากฏตัวออกมาแล้วก็ช่วยเหลือบอนนี่เอาไว้ได้ทันเวลาแต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นที่เอเคสมันก็ได้มีวงกลมแล้วก็ดาวห้าแฉกนั้นปรากฏขึ้นพร้อมกับมีระเบิดไฟแล้วก็สายฟ้าสีดำปรากฏขึ้นมาอย่างแปลกประหลาดแล้วก็มีประกาศนะว่า ในตอนนี้ท่านเจอเกษตรแซเทิร์นอยู่บนเกาะนี้เพราะฉะนั้นทหารเรือคนไหนที่มียศพลเรือตรีหรือว่าต่ำกว่าไม่ว่ายังไงก็ห้ามมองไปที่ท่านแซเทิร์นโดยตรงเด็ดขาด แต่ว่าในตอนนั้นก็มีทหารเรือคนหนึ่งเนี่ยได้ไปสบตากับแซเทิร์นวินาทีนั้นก็ได้เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเพราะว่าจู่ๆศีรษะของทหารเรือคนนั้นเนี่ยมันก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นในทันที และสิ่งที่เราเห็นในตอนนั้นนั่นคือแซเทิร์นเนี่ยเขานั้นได้กลายร่างและก็ใช้พลังผลปีศาจโดยที่ท่อนล่างของแซเทิร์นมันเป็นแมงมุมเหมือนกับแบล็กมาเรียซึ่งมันมีรูปร่างและก็ลวดลายที่คล้ายกับเปลวไฟ ส่วนลำตัวนั้นมีเมฆสีดำเหมือนกับรุจิที่เขานั้นอยู่ในร่างพลังผลปีศาจที่มันตื่นขึ้นแถมแซเทิร์นนั้นยังมีเขาขนาดใหญ่แต่ว่าในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าแซเทิร์นเขานั้นมีความสามารถของพลังผลปีศาจอะไรกันแน่ แต่ว่าในเนื้อหาสปอยนั้นก็จะมีรูปให้เราดูนะฮะนั่นคือรูปโยไคของญี่ปุ่นที่มันน่าจะมีความคล้ายคลึงกับร่างปีศาจของแซเทิร์นในตอนนี้ ตัดภาพมาที่การต่อสู้ระหว่างลูฟี่และคิซารุในตอนนี้ทั้งสองคนได้เริ่มต่อสู้กันจนเหนื่อยหอบคิซารุก็เลยพูดขึ้นมานะว่าจะต่อสู้แบบนี้ต่อไปไม่ได้ไม่งั้นหลังจากนี้เขานั้นทำภารกิจไม่สำเร็จแน่ และหลังจากพูดจบคิซารุก็ได้ใช้ความเร็วแสงนั้นพุ่งไปแล้วก็ยิงลำแสงเลเซอร์โจมตีใส่เวก้าแทงแต่มันก็ดันพลาดนะฮะแต่ว่าการโจมตีในครั้งนั้นก็ได้ทำให้เวก้าแทงเนี่ยลงสู่พื้นและทันใดนั้นแซเทิร์นนั้นก็ได้พูดออกมาเสียงดังจนเสียงของเขานั้นดังออกไปทั่วเกาะเอเคสทำให้เหล่าแปซิฟิต้านั้นหยุดโจมตีและหลังจากนั้นเนี่ยเหล่าคนที่แข่งกันบนเกาะไม่ว่าจะเป็นลูฟี่คิซารุโซโลลุจิซันจิจินเบหรือแม้กระทั่งเหล่าพลเรือโทนั้นก็ต่างหยุดชะงักเพราะว่าพวกเขานั้นสัมผัสได้ถึงออร่าที่ไม่ธรรมดาบางอย่าง แต่ว่าหลังจากนั้นลูฟี่นั้นก็ได้ไล่ตามคิซารุทันคิซารุนั้นก็เลยพูดขึ้นมานะว่าร่างแบบนั้นน่ะคงใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วสินะ แต่ว่าจู่ๆลูฟี่นั้นก็ได้ใช้ท่าใหม่ที่มีชื่อว่าหมัดปืนวัสตาเป็นการโจมตีเข้าไปที่หน้าของคิซารุจนมันยืดออกมาแล้วก็มีดวงดาวมากมายคิซารุเมื่อโดนท่านั้นเข้าไปก็เลยบอกนะว่าแบบนี้ต้องแย่แน่ และหลังจากพูดจบลูฟี่และคิสรุก็ต่างล้มลงพร้อมกันโดยที่ลูฟี่เนี่ยในขณะที่เขานั้นกำลังร่วงลงมานั้นแซทเทิร์นก็ได้เงยหน้าขึ้นไปมองลูฟี่แล้วก็บอกนะว่านิกะ และหลังจากที่ลูฟี่นั้นร่วงลงมาเขานั้นก็มีสภาพเหมือนกับคนแก่ ส่วนในหน้าสุดท้ายก็จะเห็นนะว่าแซทเทิร์นเขานั่งอยู่ต่อหน้าบอนนี่ซันจิเวกาพังและก็แฟรงกี้ซึ่งในตอนนั้นบอนนี่เนี่ยก็ได้นึกถึงในอดีตว่ามีคนคนหนึ่งพูดขึ้นมานะเวกาพังหลังจากนี้คูมาเนี่ยจะต้องไม่มีสติเหลืออยู่อีกต่อไป และหลังจากที่นึกถึงเรื่องราวคำพูดพวกนี้บอนนี่เธอนั้นก็ได้กระโจนเข้าไปใช้ดาบแทงแซทเทิร์นจนแซทเทิร์นนั้นเลือดไหลออกมาจากหน้าอก แต่ว่าก็น่าเสียดายที่เนื้อหาทั้งหมดก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ